เชดโดอยู่ในป่าคนเดียว แม่จ๋าช่วยผมด้วย <laughs> ผมจะบอกให้ ไม่มีสัญญาณนะครับ โทรศัพท์เดี้ยงนะอยู่ในเนี้ย <laughs> อย่ามาแล้ว มากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel Big Bike ไฟกลม วันนี้อยู่ในช่วงไฟกลม2ล้อเหมือนเดิม วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Royal Enfield Scram 411 นี่รถเฮ้ยเขาเขียน Himalayan Scram 411 นะครับ เป็นรถแนว adventure ของค่าย Royal Enfield เนาะสไตล์ เขาจะออกแนว Scrambler นะดูด้วยช่วงล่างความสูงสไตล์ท่อสไตล์ยางนะครับรถเขาเป็นแนว adventure เนาะผมก็เลยเปิดตัวในสถานที่ที่มันได้กับรถหน่อยนิดนึง ออกใหม่ครับ Scram 411 เครื่องยนต์ขนาดเครื่องยนต์411 cc นี่สีเขาสวยนะเป็นสีดำด้านคาดลายสีแดงตัดทองนะครับ มีโลโก้ Royal Enfield เป็นสติกเกอร์นะเดี๋ยวผมเปิดสเปคแป๊บจำไม่ได้อีกแล้วครับ Royal Enfield Scram 411 ขนาดเครื่องยนต์ 411 cc 24.3 แรงม้าที่ 6,500 รอบครับ ความสูงจากพื้นถึงเบาะเพียง 800 มิลไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะแล้วก็รถคันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ความสูงจากพื้นถึงเบาะ 800 มิล 800 ถ้วนเลยน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 194 กิโลกรัม ความจุถังน้ำมัน 15 ลิตรเหลือๆครับ แต่ถังผมชอบทรงถังเขานะ ถังเขาจะใหญ่ๆอ้วนๆหน่อยครับ 15 ลิตรกับเครื่องแค่ 411 ซีซีครับเหลือเฟือครับสเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะใครอยากรู้สเปคเพิ่มเติมอะไรก็ Google ครับมีหลายเว็บไซต์เขาเขียนไว้ค่อนข้างครบถ้วนนะ Royal Enfield Scram 411 นะครับ ผมบอกอีกรอบแล้วกันขนาดเครื่องยนต์ของเขาสูบเดียวนะ สูบเดียวลูกโตนะครับ 411 ซีซี 24.3 แรงม้าที่ 6,500 รอบนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแคทเนาะท่อเดิมอุ๊ย ร้อนครับ ร้อนครับเมื่อกี้แอบขี่มา ร้อนปะเดี๋ยววันนี้จะพาไปลองขี่กันเลย Scram 411 ขนาดล้อหน้าเท่าไหร่เนี่ย ขนาดล้อหน้า 19 นิ้วนะครับ เขาจะลดสเปคขนาดล้อลงเนาะถ้าเป็นตัวฮิมาลายันตัวเก่าจะเป็นล้อหน้า 21 นะอันนี้เป็น 19 แล้วครับล้อหน้า 19 นิ้ว โช้คหน้า telescopic ขนาดใหญ่เลยนะช่วงยุบเยอะมากเลยครับช่วงยุบมันเยอะมากดูตรงไหนเนี่ยดูตรงนี้ครับกระบอกโช้ค เขาจะเลยแกนโช้คไปอีกเพื่อช่วงยุบที่เยอะสายลุยเลยแหละ นะสูบเดียวท่อตั้งช่วงล่างเป็นโช้คเดี่ยววางตั้งนะครับมีกระเดื่องซับแรงเนาะ ป่ะเดี๋ยว ล้อหลัง17นิ้วล้อหน้า19ล้อหลัง17ครับสไตล์ adventure เลยป่ะเดี๋ยวพาไปลองขี่กันเลยดีกว่าครับวันนี้ ให้ดูรอบคันกันก่อน รถสวยนะครับราคาก็แรงนะไม่ใช่ถูกนะครับ170,000นะ เอาเรื่องครับเบรกจานเดียวมี ABS หน้าและหลังป่ะ ราคาสเปคขึ้นอยู่กับความชอบแล้วครับชอบไหมราคานี้สเปคนี้เนาะป่ะแต่ผมมีหน้าที่ลองขี่ให้ดูกันอย่างเดียว นี่ตรงข้างๆเรือนไมล์เขาเขียนบอกเลยนะ Scram 411 มาสวิตช์แคนก็ง่ายๆเลยครับบ้านๆเลย ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแต่สวิตช์ off run ไฟฉุกเฉินปุ่มสตาร์ท กุญแจปั๊ม Royal Enfield เป็นกุญแจธรรมดานะครับ หน้าปัดเรือนไมล์หน้าปัดเรือนไมล์ gen ใหม่เขาบอกค่อนข้างครบเนาะแล้วรวมกันอยู่ในไมล์ลูกเดียวครับ ความเร็วเป็นเข็ม แล้วก็มีบอกค่อนข้างครบนะครับบอกไฟเกียร์บอกเกจน้ำมันเป็นดิจิตอลครับมีนาฬิการะยะทางรวม แล้วก็พวกไฟแจ้งเตือนสถานะต่างๆอยู่ใต้ตรงนี้ครับปะ สูบเดียว 411 ซีซี เครื่องก็ไม่ได้ใหญ่นะครับปะรถสไตล์คลาสสิก adventure นิดนึงเนาะ แต่วันนี้เราจะลองขับขี่กันเส้นทางธรรมชาติกันบ้างครับ รถเขาไม่ได้แรงอะไรเนาะ เราขี่กันบนเขาดีกว่าวันนี้ป่ะ โอ้โหนุ่มๆเลยครับ สูบเดียวลูกโต กำลังรถเขาก็ทำออกมาได้พอตัวนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะ 411 ซีซี แรงม้าก็ไม่ได้เยอะครับ พอตัวพอตัวตาม ซีซี Engine brake พอมี ปั๊มเบรกก็เหมือนกันครับ Royal Enfield เนาะเป็นแบรนด์ By Bay By Bay เป็นแบรนด์ลูกของ Brembo นะครับ ปั๊ม By Bay ตัวรถค่อนข้าง control ง่ายนะผมว่า balance ดีแต่ช่วงแฮนด์ช่วงตรงคอเนี่ยแอบรู้สึกตึงๆนิดนึงนะไม่ได้คล่องมากนะครับ รู้สึกตึงๆดึงๆขืนขืนนิดนึงนะ อาจจะด้วย ที่เขาวาง balance ช่วงโช้คที่มันยาวๆเนาะ Scram 411ความเร็วเขาก็ใช้ได้นะขึ้นแบบนุ่มๆ smooth smooth ไปนะ ไม่ได้กระโชกโฮกฮากอะไรครับเครื่องเขาไม่ได้ใหญ่ engine brake ก็นุ่มครับ engine brake ค่อนข้างนุ่มเลยนุ่ม ถ้าเป็นตัว350ของเขาของ Enfield ยังรู้สึกว่า Engine Brake หนักกว่านี้อีกนะ พอเป็นตัว Scram 411 นี่ Engine Brake นุ่มๆครับ ค่อนข้างนุ่มเลย change เกียร์ลง2เกียร์ยังไม่หัวทิ่มเลยเนี่ย เมื่อกี้ผมลงจากเกียร์5เป็นเกียร์3นะ ยังไม่รู้สึกว่ามันดึงเลยครับค่อนข้างนุ่มไปนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้แล้วแต่คนชอบนะ แต่ส่วนตัวผมอันนี้ก็ first ride นะเพิ่งเคยขี่วันนี้ครั้งแรกเลย รู้สึกว่ารถขี่ง่ายครับรถคันไม่ได้ใหญ่เนาะน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะครับ ขี่ง่ายๆมันขี่ง่ายอยู่แล้วรถมันไม่ได้หนักไม่ได้สูงอะไร กำลังเครื่องที่เขาให้มาก็พอตัวเฮ้ยช่วงล่าง เมื่อกี้เข้าโค้งแอบรู้สึกช่วงล่าง เนียนอยู่นะ ช่วงล่างค่อนข้างเนียนนะครับนุ่มและหนึบดี ช่วงล่างไม่แข็งครับรถเขาเป็นสไตล์ adventure นิดนึงเนาะช่วงยุบมันจะเยอะครับทั้งโช้คหน้าและโช้คหลังเลย โช้คหลังมีกระเดื่องซับแรงแบบยาวๆเลย ยิ่งกระเดื่องมันยาวมันจะอ้อยจะแหกโค้ง <laughs> พูดเพลินไปหน่อยครับ ขึ้นเขาแล้ว แต่แอบรู้สึกช่วง บังคับเลี้ยวตรงคอหน้าเนี่ยมันจะขืนๆนิดนึงครับ ตามสไตล์ Royal Enfield นะ มีหลายรุ่นครับที่ขี่ขืนๆแบบนี้นะค่าย Enfield แต่ถ้าเป็นตัว 350 จะขี่ช่วงบังคับเลี้ยวจะรู้สึกเนียนกว่านี้ครับ แต่ผมชอบเครื่องบล็อกนี้เขาโคตร smooth เลย เครื่อง 411 cc ของ Royal Enfield เขาเนี่ยมันขี่เนียนมากเลย รอยต่อคันเร่งอัตราเร่ง เขาไม่ได้กระโชกโฮกฮากนะมันเนียนเนียนนุ่มๆแล้วมันไหลดีด้วยนะขึ้นดีด้วยเนี่ย อันนี้ไม่ได้อวยนะครับดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกไม่ดีนะตามตรงนะ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ170,000กว่าๆกับเครื่องยนต์ 411 cc แล้วก็ด้วยรถทรงคลาสสิกเนาะแล้วแต่คนชอบครับอันนี้ ถือว่าราคาค่อนข้างสูงเลย ถ้าคนไม่ชอบจริงๆอาจจะไม่มองนะรุ่นเนี้ย อันนี้ รถศูนย์ Royal Enfield พิษณุโลกนะครับให้รถเรามาได้ลอง test กันวันนี้เนาะ ใจดีครับ Royal Enfield พิษณุโลกให้รถเรามาทำหลายคันมาก ใครสนใจ Royal Enfield อยู่ภาคเหนือไปพิษณุโลกได้ครับใกล้ๆ เนี่ยขึ้นเขาทางของมันเลยดูวิวไหม วันนี้เรามา test รถกัน แนวธรรมชาตินะครับ เบื่อรถเยอะวุ่นวายครับวันนี้สไตล์รถมันได้เนี่ยขึ้นเขาดีกว่าไป ใช้รถให้ตรงโจทย์ครับ ผมมองว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่พาท่านไปได้ทุกที่นะ เดินทางขับขี่ท่องเที่ยวออกทริปก็ได้ครับแล้วก็เนี่ย เขา เดินทางขึ้นเขา ท่องเที่ยวสไตล์แคมปิ้งได้หมดครับ สายแคมป์ก็ได้นะ Royal Enfield Scram 411 ไปเดี๋ยวขี่บนเขาให้ดู เนี่ยครับเส้นทางโค้งบนเขาแบบนี้ ขี่สนุกมากครับรถเขาไม่ได้มีน้ำหนักเยอะเนาะ คล่องตัวครับความคล่องตัวสูงเลย Royal Enfield Scram 411 อัตราเร่งก็ค่อนข้างดีนะผมว่านะ ลองมะเร่งขึ้นเขา ขึ้นเขา พิ้วอ่ะแต่ผมเสียวเลยโค้งอีกอ่ะ <laughs> โอ้ ช่วงล่างค่อนข้างเนียนมากครับชอบเลย โอ้ เนี่ยครับรถที่สไตล์นี้กับการขับขี่เส้นทางแบบนี้สนุกมากเลยนะตอบโจทย์นะ สนุกครับค่อนข้างสนุกเลย มันเป็นรถอีกหนึ่งคันนะที่ผมว่าใช้งานค่อนข้างหลากหลายนะครับใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้แล้วได้รถสไตล์ มันเป็นสไตล์ของเขาอะครับมัน ทรงเขาเนาะเป็นทรง adventure ครับ ผมว่าสวยนะแนวเลยแหละ เนี่ยดูช่วงล่างก็ดิเข้าโค้งไป โค้งกันยาวๆครับโค้งโคตรเยอะเลยบนเขาเนี่ยมัน ไปดิ เฮ้ยดิ ดูโค้งดิ ผมชอบช่วงล่างเขาอะครับนุ่มและเนียน ไม่ใช่นุ่มแล้วโยนย้วยเลยนะ นุ่มแล้วอยู่ค่อนข้างดีเลยครับ ยางที่ติดรถมาของเขาก็เป็นยาง all terrain เนาะยางกึ่งๆครับ50-50ทางดำ50ทางดิน50ครับสวย มันตรงสเปคกับรถอะรถเขาเป็นแนวยกๆเนาะยางก็ต้องเป็นกึ่งๆนิดนึงครับเพื่อความดุดัน ไม่เกรงใจใคร <laughs> ยืม character เขามาใช้หน่อย เนี่ยโอ้โหโคตรสนุกเลย คุณดูดิ คุณดูช่วงล่างดิโอ้โหสุดอะ เชดโดขี่โคตรมัน Scram 411ผมได้มีโอกาสคุยกับเซลล์ Royal Enfield พิษณุโลกเนาะน้องเต้เนาะ บอกว่ารุ่นนี้คน ลูกค้าไม่ค่อยตอบรับสักเท่าไหร่ครับด้วยอาจจะด้วยราคาเขาก็ค่อนข้างแรงเนาะกับ CC กับขนาดรถเนาะ น้องเต้บอกรถรุ่นนี้ค่อนข้างขายยากนะครับมันอาจจะ ไม่ตอบโจทย์ใครหลายๆคนแต่ผมแนะนำนะอยากให้มาลองขี่ก่อนนะครับใครที่ลังเลอยู่เนาะ ที่ไปที่ศูนย์ Royal Enfield พิษณุโลกได้เลยครับเขามีรถให้ test ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น Classic 350 Hunter 350 Royal Enfield Interceptor 650 แล้วก็มีตัวนี้ครับ Scram 411 แนะนำครับอยากให้ไปลองสัมผัสกันดูก่อนเนาะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ในการซื้อรถนะครับ ซื้อรถคันหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้องให้ได้ลองก่อนครับเชื่อผม เป็นค่ายรถคลาสสิกอีกหนึ่งค่ายนะครับ ที่มีรถหลากหลายเนาะแล้วก็ราคาย่อมเยามากเลย ไปขึ้นเขาดีกว่าครับวันนี้ ไป <laughs> ใช้ได้ครับสนุกนะ เนี่ยทางของเขาเลย เฮ้ยผมว่าซื้อรถแนวนี้แล้วไปขี่เที่ยวป่ากับพวก CRF นี่ ได้เลยนะ โหช่วงล่างได้มากเลยครับกับทาง adventure แบบนี้เนาะ รถแนวอ่ะคลาสสิก แล้วผมก็ไป adventure ได้ด้วยดูดิ คุณดูดิโหผมไม่รู้สึกถึง ทันรอยต่อถนนที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อเลยช่วงล่างก็ซับได้ดีมากครับค่อนข้างดีเลยนะ เป็นช่วงล่าง adventure ที่ดีอีกหนึ่งรุ่นเลยครับ อันนี้ไม่ได้อวยครับตามความรู้สึกครับ ดีก็ว่าดีไม่ดีก็บอกไม่ดีครับ เนี่ยกับเครื่องยนต์ที่เขาไม่ได้กระโชกโฮกฮากจนน่ากลัวเนาะ เนี่ยมาขี่ทางแบบนี้โคตรสนุกเลย บางทีรถที่วิบากเครื่องแรงๆ จนเกินไปเนี่ย มันกระโจนอย่างเดียวนะเราคุมคันเร่งไม่อยู่อาจจะปัดได้นะครับ เนี่ยโหโคตรมัน ไปดิ ไปดิ โหไปดิ รถมาเบา ดูดิผมไม่ได้ลากรอบสูงอะไรจนเกินไปเลยนะรถเขาสบายๆนะครับเนี่ยดูกับเส้นทาง ทางชันนะมันเป็นเขานะแต่ในมุมกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ เนี่ยผมขึ้นมาอยู่บนยอดเขาแล้วนะ โห รถเยอะนิดนึงครับเขาขึ้นมาทำสวนกัน เนี่ยดูดิ โอ้โห ผมขี่คันนี้ผมโคตรมันเลยกับเส้นทางแบบนี้ครับ นะซื้อรถแนวนี้ก็ต้องขี่แบบนี้ครับ ใช้งานหลากหลาย ผมว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันครับที่ใช้งานหลากหลาย เนี่ยรถช่วงล่างทำได้โคตรดีกับทางแบบนี้นะ คันนี้ดีจริงๆนะครับต้อง <laughs> กระโดดใส่ไปเลยนะ <laughs> โคตรเนียนช่วงล่างโอ้โห แซงเวฟได้ไหม ได้ครับ โอ้ คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมขี่รถมันมากเลยครับ ไม่อยากจอดเลยอะ ไปยาวๆเลยเนาะ เดี๋ยวพาแวะชมวิวบนเขาไหมเฮ้ยไปข้างหน้าดีกว่า ข้างหน้าสวยกว่า ไป เชดโด อากาศดีด้วยครับวันนี้เราอยู่บนเขาเนาะมีหมอกเล็กน้อยครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า <laughs> วันนี้เรามาเทสรถกันบนสันเขาเลยนะครับวิ่งเลาะอยู่บนสันเขาเลยเนี่ยเห็นไหม แล้วก็นี่ผมใช้รถทางชันเนาะลากรอบค่อนข้างสูงนะครับแต่ไม่รู้สึกถึงความร้อนที่เครื่องยนต์เลยนะขาผมกับเครื่องยนต์อยู่ค่อนข้างห่างกันนะครับ ไม่รู้สึกถึงความร้อนเลยนะ เราใช้ความเร็วไม่สูงครับแต่เราลากรอบสูงเนาะ อาการความร้อนถ้าเป็นรุ่นอื่นอาจจะสูงนะแต่นี้ผมยังไม่รู้สึกถึงความร้อนเลยนะ เนี่ยพาดูวิวเห็นไหม อ่ะโคตรมัน ดูดิ ท่านผู้ชมดูดิโอ้โหช่วงล่างแม่งโคตรสุด ไปดิ โอ้โห โคตรมันครับ นี่ คุณซื้อรถคลาสสิกหนึ่งคันคุณจะไปได้หลากหลายเนี่ยดูดิ อารมณ์เปลี่ยวๆเหงาๆเข้าป่าครับ ไปดิ โอ้โห โอ้โห ต้องยืนครับ <laughs> จุก ยืนลูดกันไป นี่ โอ้โหปัด ดูสภาพเส้นทางครับกับรถผมที่ไปแบบ ชิลมากเลยอะ Scram 411เป็นไง ไปเดี๋ยววันนี้เราจะดันไปให้ถึงจุดชมวิวข้างบนเลยนะ ปิดคลิปกันตรงนั้นเลยครับ ผมจะไปนั่งชมวิวข้างบนด้วย ไม่รู้ผมไปถูกทางก็นะ ถ้าหลงต้องขออภัยนะวันนี้อยู่ในป่าเลยนะ บนสันเขากันเลยครับเนี่ย ไปทางไหนต่อนี่ ผมจะหลงไหมนี่โอ้โหดูวิวเดี๋ยวท่านผู้ชม โคตรสวย ป่ะ ผมชอบรถสไตล์นี้ครับ ไปไหนก็ได้ เนี่ยเราเบื่อ โอ้โหดูทาง เราเบื่อในเมืองครับเรา อยากสัมผัสธรรมชาติเราก็ไปดิเนี่ย ชมวิวเข้าป่า ไปได้ครับสบายเลย เนี่ยดูทางดิ รถหนึ่งคันครับตอบโจทย์ทุกการเดินทางพาผมไปได้หมดทุกที่ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับมัน เดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปกันตรงจุดชมวิวเลย ป่ะโอ้ยทางเป็น ไง ลูดทางดินไปเลย เชดโดช่วงล่างโคตรดีครับ เหมาะกับทางนี้มากเลยนะ ขี่ถนนดำนี้ยิ่งสบายสบายเลยครับดูทาง adventure เขายังไปแบบสบายเลยฮะ หายห่วงครับ ไปกันต่อไหมอีกหน่อย มันครับ โอ้โหทางแคบ ว้าว เด้ง โคตรสนุกครับเอารถแนวนี้มาขี่ทางแบบนี้เนาะ เฮ้ยแล้วตอนนี้ผมอยู่ในป่าคนเดียวแล้วผมกลัวแล้วเนี่ย จะไปรอดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ทางแคบทางแคบโอ้เสียว จะไปโผล่ไหนเนี่ย ป่ะ ตามไปดูกันครับช่วงล่างนี้โคตรจบเลยผมบอกให้แล้วก็กำลังเครื่องยนต์ที่กำลังพอดีนะครับ มันทำให้เราไม่กลัวเส้นทางครับ ถ้ารถเครื่องแรงๆมันอาจจะน่ากลัวนะ ถ้าเป็นรถวิบากเครื่องโดดๆพุ่งๆเนี่ย เราจะกลัวคุมรถไม่ค่อยอยู่เนาะ มีเครื่องยนต์ของเขา smooth แล้วก็มีแรงส่งให้เรา เล่นได้เลยเนี่ย ผมเอาไปขี่กับ CRF ก็ได้เนี่ย ไปดิ แต่น้ำหนักตัวเราก็พอได้นะแต่ก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่ครับ190นิดๆเนี่ยดูทางเนี่ยไป มาถูกหรือเปล่าเนี่ย ผมจะโดนเชือดไหมเนี่ย เชดโธ อยู่ในป่าคนเดียว แม่จ๋าช่วยผมด้วย <laughs> ผมจะบอกให้ ไม่มีสัญญาณนะครับ โทรศัพท์เดี้ยงนะอยู่ในเนี้ย <laughs> อย่ามาแล้ว <laughs> โคตรบ้าไปแล้ว นี่ครับการ test รถเรา test กันแบบเต็มที่ ไป นี่ครับผมถึงละ รอด โอ้โอ้หนักครับ Scram 411 Royal Enfield Scram 411 ครับ พาผมมาเที่ยวได้ดูเส้นทาง สวยนะ อันนี้เขาเรียกจุดชมวิวม่อนผักกูดนะครับ สวยครับผมมากับ Royal Enfield Scram 411 เส้นทางที่มาสนุกครับตอบโจทย์กับรถคันนี้มากเลยนะ ผมมองว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันครับที่ใช้งานตอบโจทย์ค่อนข้างหลากหลายนะครับเดินทางออกทริปท่องเที่ยวแนวธรรมชาติเนี่ยได้เลยสนุกมากเนี่ยผมมาโคตรสนุกเลยไม่อยากจอดเลย แต่ไม่ไหวแล้วครับกลัวหลง <laughs> ไม่รู้ไปตรงนู้นไปไหนต่อนะจำไม่ได้ละเคยขึ้นไปเหมือนกันครับเสียวอยู่ วันนี้ปิดคลิปกันแบบวิวสวยสุดละ สวยที่สุดแล้วแทบทุกคลิปเลย คลิปเนี้ยปิดคลิปในจุดที่สวยที่สุดละ เพราะว่าเราอยู่กันที่จุดชมวิวม่อนผักกูดนะครับอำเภอลับแลเนาะจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ผมมากับ Royal Enfield Scram 411 ข้อมูลคงได้กันเพียงพอแล้วเนาะแต่เมื่อกี้แบบลุยกันมาแบบไม่ได้พูดอะไรเลยใช้สมาธิในการขี่รถค่อนข้างสูงนะครับเสียวนะเส้นทางเขา สำหรับท่านที่กด Subscribe ให้แล้วก็ขอบพระคุณมากเลยเนาะเป็นกำลังใจดีๆให้เราทำคลิปต่อไปครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กดรบกวนด้วยครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่อง Big Bike ไฟกลมเนาะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ